สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเที่ยงครับ ครับพี่น้องมานำเบิงบักเสียงไงตัว ตบหลุดเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง มาได้ออกแตะเสาครับมื้อนี้เที่ยงแล้วครับ เปลี่ยนเป็นใส่สองชั้นมาครับมื้อนี้ <laughs> เสือตบหลุดครับเมื่อวานนี่พี่น้อง เสียดายครับนกเสียงใหญ่ตัวนั้นมองว่าอยู่แถวนี้ป่ะครับ เดี๋ยวลองมึงครับ เทียได้ครับผม ต้นหมกเลี้ยวครับพี่น้องไม่นี่ครับไม่ได้ใส่เสียงครับ ลงหลายเถื่อแล้วครับพวกเขาเหยียบสักเถื่อเลย เนี่ยจะมองพุ่มๆนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าเห็นครับเห็นแตะนก เห็นแตะนกปลาครับวานลงครับพี่น้อง บ่ยอมลงครับผม เสียงดีแต่ว่าลงนี่นะ นี่ เสียงมาย้อมลงเลยครับ อืมโวยมาอีกแล้ว มา
นก
<laughs> ผมถ่ายนกครับ มาต่อนกครับ ครับ อันนั้นต้นม่วงครับ
นกอะไรครับพี่
<laughs> นกเขาครับ
อ๋อ
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว <laughs> โดนแล้วครับพี่น้อง เสร็จบักริ้วแล้วครับ เดี๋ยวลงมาเบิ้งครับผม เก็บลงมาแล้วครับเสร็จบัก เสร็จบักริ้วจนได้ครับพี่น้องเสียดายว่าได้ใช้เสียงครับผม แต้มแรกของบายนี่ครับบักริ้วครับ เก็บเฉลยแล้วครับ เสียงดีครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวปลดมาเบิ้งครับ รถรถ โอ้ยลิ้นดีไปเฮ้ย เสียงหน่อยครับพี่น้อง เสียงไม่ใหญ่ครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นนกริ้วป่ะ ไว้ซ้ำเหมือนกันครับเพราะว่าหมายนี้มีนกริ้วครับพี่น้อง เดี๋ยว อาจจะตัวผู้แน่นอนแล้วครับมันวนโดนแล้วครับพี่น้องโอ้ตะเกียบจิตปั๊บเลย สวยครับ เสียงหน่อยครับผมตัวนี้ เซตบักริ้วจะได้ครับ พี่ริวสุดยอดพี่ริว อาลูกเอาเอามาเดี๋ยว อืม เอา เอาที่ละโอ้ยหัวยักษ์กินลีดอยู่ ว่าเอาครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ ช่วงบ่ายนี่ครับผม ตามเมืองข้อนาครับสุดยอดครับ